แหม่ม Wiphavan Channel นะครับผม
อ๋อ ค่ะ Wiphavan Channel วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทจาก NW Real Estate 78 มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายที่ให้แหม่มกับพี่นัทนะคะขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดดูแล วันนี้เราปิดทำการ
ใช่ครับ <chuckles> ปิดการขายค่ะ
ปิดการขายแล้วแบบพูดเสียงเบาแบบเป็นคนพูดเสียงดังไงคะพี่นัท
<chuckles>
แล้วพูดเสียงเบาก็สมาธิหายไปนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะเรามาปิดการขายที่ดิน3ไร่ตำบลส้มป่อยอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นที่นาการเกษตรวันนี้มีลูกค้าผู้ซื้อตกลงปลงใจซื้อจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาทำการโอนกรรมสิทธิ์วันนี้ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแหม่มดูแลลูกค้าก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีวันหนึ่งสำหรับแหม่ม Wiphavan Channel นะครับแล้วก็ NW Real Estate 78 นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมบรรยากาศสดๆที่สำนักงานที่ดิน จังหวัดชัยภูมินะครับปิดการขายที่ดินนะครับเนื้อที่3ไร่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลส้มป่อยนะครับอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับที่ดินในทำเลแบบนี้เรายังมีอยู่หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือว่า add ไลน์ดีมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับ 063-841-2188 นะครับผมก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการอสังหานะครับในทำเลดีๆราคาถูกๆนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้อนะครับหรือเลือกที่ดินที่ชอบในทำเลที่ใช่กับเราได้นะครับ NW Real Estate 78 นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับของที่ดินแปลงนี้จนถึงวันโอนวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมครับช่วงเช้าที่เราไลฟ์สดกันนะครับเราอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับปิดการขายนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับไป1แปลงนะครับช่วงบ่ายเราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิสาขาจัตุรัสนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายที่ให้เราดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงวันโอนในวันนี้เลยต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ